กฎแห่งกรรม เรื่อง ทุกข์เพราะรัก รักแท้รักเทียม เรื่องของความรักนั้น เป็นไปได้ทั้งทางดีและทางไม่ดี ส่วนมากแล้วจะเริ่มต้นด้วยความดี ไม่ว่าจะเป็นดีอกดีใจในช่วงเริ่มแรก แต่ครั้นเมื่ออยู่นานก็จะมีความจืดจางและเปลี่ยนเป็นขมขื่น สุดท้ายก็จะจบลงด้วยความทุกข์ใจ ความรักของคนโดยทั่วๆไปมักจะเป็นเช่นนี้ ถ้าถามว่าเพราะเหตุอะไร ก็ต้องตอบว่า เพราะรักนั้นไม่บริสุทธิ์ เจือปนด้วยกิเลสตัณหา เหมือนกับน้ำผึ้งที่เจือด้วยยาพิษ เริ่มต้นด้วยรสหวาน จบลงด้วยรสแห่งความขมขื่นแล้วก็จากไป ในทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวถึงความรักไว้สองลักษณะด้วยกัน ในลักษณะแรกก็คือรักแท้ รักแท้ได้แก่ความรักที่บริสุทธิ์ใจ รักที่มีแต่ให้ เสียสละไม่หวังผลตอบแทน ยอมมีความทุกข์แทนคนที่ตนเองนั้นรักได้ ความรักเช่นนี้ เหมือนกับความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกๆ รักนี้คือเมตตาและกรุณา ปรารถนาให้ลูกๆเขาได้อยู่เย็นเป็นสุข และคิดช่วยเหลือให้เขาได้พ้นจากความทุกข์ต่างๆ นี่คือรักแท้ ต่อไปคือรักเทียมหรือรักไม่จริงจัง รักไม่เที่ยงแท้ ได้แก่ความรักที่ไม่บริสุทธิ์ใจ รักประเภทนี้จะเจือปนไปด้วยกิเลสและตัณหา มีกามคุณห้าเป็นเบื้องต้น คือรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัสเป็นที่เกิด มีเสน่หาเป็นเยื่อใย ครั้นเมื่อสิ่งที่น่ารักนั้นได้เปลี่ยนแปลงไป เสน่ห์ก็จะหมดไปด้วย ความรักก็จะเกิดความจืดจาง สิ่งร้ายๆต่างๆ ก็จะเห็นขึ้นมา ปะปนแฝงตัวก็จะแสดงออกมาให้ได้เห็นอย่างชัดเจนขึ้น จากความรักที่กลับกลายเป็นความเกลียดชังได้ สุดท้ายก็ต้องเลิกร้างกันออกไป เหลือไว้แต่ความทุกข์โศกเศร้าเสียอกเสียใจตามมา ความรักเทียมหรือรักไม่แท้จริงนั้น จะเป็นต้นตอแห่งปัญหาชีวิตของมนุษย์โดยตรง ถึงขั้นบางคนบางท่านบ้านแตกสลายขาดก็มี แต่ครั้นจะหารักแท้ในทางโลกีวิสัยนี้ก็ยากนัก มีทางเดียวที่จะประคับประคองชีวิตคู่ ให้คงเส้นคงวาไปได้ตลอดรอดฝั่งนั่นก็คือ ต้องผสมผสานรักแท้เข้าด้วยไว้อีกส่วนหนึ่ง อย่างน้อยก็สักครึ่งหนึ่งของความรักที่ไม่เที่ยงแท้นั้น ก็พอจะมีความทุกข์บ้างสุขบ้างอยู่กันต่อไปได้อีกพอสมควร ความเมตตา ความกรุณา เป็นตัวประสานความรักไว้ เปรียบเสมือนกับกอบัวในสระน้ำ ลำพังโคลนตมเพียงอย่างเดียว ยังไม่เพียงพอ ต้องอาศัยน้ำด้วย เง่ากอบัวนั้นก็จะงอกงามออกดอกอยู่ได้ฉันใด ความรักของมนุษย์ก็เช่นกัน แม้จะจืดจางเจือด้วยความทุกข์ แต่ถ้ามีรักแท้ คือเมตตากรุณาผสมผสานอยู่ด้วยแล้ว ก็จะงอกงามอยู่ได้เพียงพอฉันนั้น การมีความทุกข์เพราะความรักนี้ ดังเรื่องในชาดก เรื่องบุพรัตชาดก ความว่า ในอดีตกาลครั้งนั้น พระเจ้าพรหมทัตได้เสวยราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดเกิดเป็นอากาสัทธเทวดา วันหนึ่ง ชาวเมืองได้พากันจะจัดงานแสดงมหรสพในค่ำคืนแห่งวันเพ็ญเดือนสิบสอง ผู้คนต่างพากันตกแต่งบ้านเรือนด้วยแสงไฟและดอกไม้สวยสดงดงามราวกับเทพนคร ส่วนผู้คนก็พากันแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าหลากสีสวยงามราวกับเทพบุตรและเทพธิดา ขณะนั้นมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นคนที่ยากจน กำลังถกเถียงกันถึงเรื่องของเสื้อผ้าที่จะแต่งไปเที่ยวงานชมมหรสพในค่ำคืนของคืนดังกล่าวนั้น โดยภรรยาสาวอยากนุ่งผ้าย้อมด้วยดอกคำ แต่เสื้อผ้าแบบนี้จะมีราคาแพงสูง ผู้เป็นสามีจึงไม่สามารถจะหามาให้ได้ เขาจึงบอกกับนางไปว่า น้องหญิง เจ้าห่มผ้าสีขาวที่มีอยู่นี้เถอะ ข้าได้เอาไปซักสะอาดเรียบร้อยแล้ว ถึงมันจะเก่าไปบ้าง แต่เจ้าเป็นคนรูปงามอยู่แล้ว ใส่เสื้อผ้าอะไรก็สวยได้ทั้งนั้นแหละ ภรรยาได้กล่าวขึ้นว่า เสื้อผ้าเก่าๆอย่างนี้ ข้าไม่ใส่ให้อายชาวบ้านเขาหรอก ถ้าไม่ได้เสื้อผ้าย้อมด้วยดอกคำ ข้าก็จะไม่ไปเที่ยวงาน เชิญท่านไปกับหญิงอื่นเถอะ สามีเมื่อได้ยินดังนั้นก็กล่าวขึ้นว่า น้องหญิง ข้าจะไปกับหญิงอื่นได้อย่างไรกันล่ะ เจ้าก็รู้อยู่ว่าฐานะของเราจะไปหาผ้าย้อมด้วยดอกคำที่ไหนได้ ทำไมเจ้าถึงต้องการใส่แต่ผ้าย้อมด้วยดอกคำด้วย ชุดไหนๆก็เหมือนกันนั่นแหละ ภรรยากล่าวว่าไม่เหมือนกัน ผ้าย้อมด้วยดอกคำนั้นสวยกว่าผ้าชนิดอื่นเป็นไหนๆ ถ้าหากข้าได้นุ่งผ้าย้อมด้วยดอกคำออกไปเที่ยวงานกับท่านแล้ว ข้าจึงจะมีความสุขอย่างยิ่ง ท่านลองคิดดูสิ หากได้ผ้าย้อมด้วยดอกคำมาแล้ว ข้าก็จะนุ่งผืนหนึ่งแล้วห่มผืนหนึ่ง แล้วเราทั้งสองก็จะออกไปเที่ยวงานด้วยกัน ชาวบ้านชาวเมืองที่เห็นก็จะตกตะลึงในความงดงาม ส่วนพวกผู้ชายก็จะคงอิจฉาท่าน ที่มีภรรยาสวยงามอย่างข้านี่ไงล่ะ ฝ่ายภรรยาสาวได้เพ้อฝันถึงการได้นุ่งผ้าย้อมด้วยดอกคำ แต่สามีแม้จะอยากได้ผ้าย้อมด้วยดอกคำให้ภรรยาสาวใจแทบขาด แต่ก็ไม่สามารถไปหาจากที่ไหนมาได้ จึงได้ปลอบภรรยาของตน ขอร้องให้ใส่ผ้าสีขาวที่มีอยู่ไปเที่ยวงานด้วยกัน ฝ่ายภรรยาเมื่อสามีไม่สามารถหามาได้ ก็ได้แต่ร้องไห้ต่อว่าสามี ทำไมชีวิตข้าถึงลำบากอย่างนี้ ตั้งแต่ออกเรือนมาอยู่กับท่านนี่ ก็ทำแต่งานงกๆทั้งวัน เสื้อผ้าสวยๆก็ไม่เคยได้ใส่เหมือนคนอื่นเขา พออยากจะได้สักผืนหนึ่ง ท่านก็ไม่ยอมหาให้ข้า ก็แค่อยากได้ภาพสวยๆไปเที่ยวงานกับท่านบ้างเท่านั้นเอง ฝ่ายสามีได้กล่าวขึ้นว่า น้องหญิง ข้าก็อยากหามาให้เจ้าเหมือนกัน แต่เจ้าก็รู้อยู่ว่าฐานะของเรายากจนแค่ไหน แล้วอย่างนี้ ถ้าจะไปหาผ้าย้อมด้วยดอกคำให้เจ้าได้อย่างไรกันเล่า ฝ่ายภรรยาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงกล่าวขึ้นว่า ข้าแต่ท่านพี่ เรายังพอมีหนทางได้ผ้าย้อมด้วยดอกคำอยู่นะ เพราะดอกคำในไร่ของพระราชามีอยู่มากมาย ขอท่านไปขโมยมาให้เถอะ แล้วข้าจะย้อมด้วยตัวของข้านี่เอง สามีได้ยินดังนั้น ก็กล่าวขึ้นว่าน้องหญิง ทำเช่นนั้นไม่ได้นะ เพราะที่นั่นมีการป้องกันที่เข้มแข็งมาก ประตูรั้วก็หนาแน่น อีกทั้งมีทหารเฝ้ายามตลอดเวลา ข้าไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้เลย ขอเจ้าจงเลิกความคิดถึงผ้าย้อมด้วยดอกคำนั้นเสียเถิด นุ่งผ้าขาวนี้ ไปเที่ยวงานกับเราก็ได้ ฝ่ายสามีไม่อาจจะทำตามใจภรรยาสาวได้ เธอจึงแสดงอาการน้อยอกน้อยใจร้องไห้ฟูมฟาย เก็บตัวแต่อยู่ในห้องนอน เพื่อเรียกร้องความสงสารจากสามีตน สามีเมื่อเห็นภรรยาโศกเศร้าเช่นนั้น ก็รู้สึกเสียอกเสียใจ รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความผิดที่ไม่อาจตามใจภรรยาตนได้ เขาจึงได้ตัดสินใจตามที่ภรรยาได้บอกเอาไว้ และได้เข้าไปปลอบโยนภรรยาเขาอีกว่า น้องหญิงเจ้าอย่าได้โศกเศร้าไปเลย หากเจ้าต้องการผ้าย้อมด้วยดอกคำ ข้าก็จะไปเอามาให้เจ้า แม้จะต้องฝ่าดงอันตรายถึงกับชีวิตก็ตามที เมื่อสามีบอกอย่างนั้นแล้วฝ่ายภรรยาจึงกล่าวขึ้นว่า ข้าแต่ท่านพี่ข้าดีใจมากที่ท่านมีความกล้า ข้าเชื่อว่าท่านจะต้องทำได้ เพราะเมื่อความมืดในยามรัตติกาลมาถึง ขึ้นชื่อว่าสถานที่ที่ลูกผู้ชายจะไปไม่ได้เป็นอันไม่มี วันรุ่งขึ้น ขณะที่สามีกำลังวางแผนไปขโมยดอกคำ จากสวนหลวงของพระราชาอยู่นั่นเองก็มีอากาสัทธเทวดาตนหนึ่งที่มองเห็นภัยในอนาคตของชายผู้เป็นสามีนั้น จึงเข้ามาห้ามไว้ว่า เจ้ากำลังคิดที่จะไปขโมยดอกคำที่ไร่ของพระราชาหรือ ถ้าทำเช่นนั้นเจ้าจงอย่ากระทำเลย เพราะถ้าขืนทำลงไป เจ้าจะได้รับความทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสเลยนะ เมื่อได้ยินดังนั้นชายผู้นั้นจึงกล่าวขึ้นว่า ข้าแต่ท่านเทวดา อันตัวเรานี้ไม่มีทุกข์อันใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าการได้เห็นหญิงอันเป็นที่รักของตนมีทุกข์ใจอีกแล้ว อันตรายใดๆอาจจะเกิดขึ้นกับข้าก็พร้อมที่จะเผชิญกับอันตรายนั้นๆขอแต่เพียงให้นางผู้เป็นที่รักมีความสุขก็เพียงพอแล้ว เทวดาเมื่อเห็นว่าคำตักเตือน นั้นไม่เป็นผลก็จากไป ทิ้งให้ชายคนนั้นผู้หลงเชื่อคำพูดของภรรยาต้องเผชิญกับชะตากรรมที่จะได้รับต่อไป เมื่อถึงเวลาดึกสงัดที่ผู้คนทั้งหลายหลับสนิทกันหมด ผู้เป็นสามีก็เสี่ยงชีวิตไปสู่ไร่ดอกคำของพระเจ้าพรหมทัต เมื่อไปถึงไร่หลวงแล้ว ชายผู้เป็นสามีก็ปีนรั้วเข้าไป เสียงเท้ากระทบพื้นในเวลาดึกสงัด ทำให้คนผู้เฝ้าไร่ดอกคำได้ยิน พวกเขาจึงวิ่งมาดูแล้วล้อมจับชายคนนั้นไว้ได้ พร้อมกับลงมือตบตีพอสมควร ครั้นรุ่งสาง จึงพาตัวไปมอบให้กับพระเจ้าพรหมทัตพิจารณาโทษ พระราชาทรงพิโรธอย่างยิ่งจึงตรัสสั่งว่า เจ้านี่บังอาจมากนักที่เข้ามาขโมยดอกคำในไร่ของข้า ทหาร จงเอามันไปเสียบหลาวประจานเดี๋ยวนี้ สิ้นคำสั่งทหารก็มัดชายผู้นั้นไพร่หลัง แล้วพาออกจากเมืองไปโดยมีคนตีกลองประกาศโทษประหารตามไปด้วย เมื่อพาไปถึงแดนประหารก็นำเขาไปเสียบที่หลาวทันที เขาได้รับความทุกขเวทนาแสนสาหัส ฝูงกาพากันบินไปเกาะที่ศีรษะเขาและได้จิกในตาด้วยจะงอยปากอันแหลมคม ชายผู้นั้นยังไม่เสียชีวิตทั้งๆ ทที่ได้รับทุกขเวทนาเห็นปานนั้น ก็ไม่ได้เสียใจใส่ใจในความทุกข์ของตนแม้แต่น้อย เฝ้าแต่คิดถึงหญิงผู้เป็นภรรยาของตนนั้นอยู่แต่ทายเดียว ได้รำพึงรำพันขึ้นว่าที่เราถูกกล่าวเสียบนี้ก็ไม่ทุกข์ที่ถูกกาจิกก็ไม่ทุกข์ เราเป็นทุกข์อยู่แต่ว่า นางผู้เป็นภรรยาของตนนั้นจะไม่ได้นุ่งห่มผ้าย้อมดอกคำและได้ออกเที่ยวงานประจำราตรีแห่งวันเพ็ญเดือนสิบสอง เขาพร่ำเพรื่อด้วยทุกขเวทนาอยู่เช่นนั้นจนสิ้นลมหายใจ นี่แหละความรักทำให้คนตาบอดให้เกิดความทุกขเวทนาก็ได้เช่นในชาดกเรื่องที่กล่าวนี้นั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ